สวัสดีค่ะเด็กๆทุกคน สัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์ที่ 24 แล้วนะคะ มาเจอกับคุณครูฟางอีกเช่นเคยค่ะ สัปดาห์นี้ครูฟางมีสื่อการสอนน่าสนใจมาฝากเด็กๆอีกแล้วนะคะ เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับสัตว์โลกน่ารักค่ะ เด็กๆพร้อมกันหรือยังคะ ถ้าพร้อมนะคะ ไปฟังเพลงกันก่อนเลยค่ะ
ลูกเป็ดมันร้องก๊ากก๊ากลูกไก่มันร้องเจี๊ยบเจี๊ยบลูกหมาเห่าบ๊อกบ๊อกบ๊อกลูกแมวก็ร้องเมียวเมียวลูกหมูมันร้องอูดอูดลูกกบมันร้องอ๊อกอ๊อกลูกนกร้องจิบจิบจิบลูกวัวก็ร้องมอมอ
สัตว์เลี้ยงมี 3 ประเภทด้วยกันนะคะ คือ 1. เลี้ยงไว้ใช้งาน 2. เลี้ยงไว้ดูเล่น และ 3. เลี้ยงไว้เป็นอาหารค่ะ สัตว์ที่เลี้ยงไว้ใช้งานนะคะ ก็อย่างเช่น ม้าค่ะ ลักษณะของม้านะคะ ก็จะมี4ขา มีขนที่หางยาว กินหญ้าเป็นอาหาร อาศัยอยู่ในคอกม้านะคะ และประโยชน์ของม้าก็คือใช้เป็นพาหนะในการเดินทางได้ด้วยนะคะเด็กๆ สัตว์ตัวต่อไปนะคะก็คือควายนั่นเองค่ะ เป็นสัตว์ที่เลี้ยงไว้ใช้งานเช่นเดียวกันนะคะ ลักษณะของควายก็คือมีสี่ขา มีเขาที่โค้งงอนะคะ กินหญ้าเป็นอาหาร อาศัยอยู่ในคอก และประโยชน์ของควายก็คือ ชาวนาสามารถใช้ในการไถนาได้ด้วยค่ะ สัตว์เลี้ยงประเภทต่อไปนะคะก็คือเลี้ยงไว้ดูเล่นค่ะ อย่างเช่นแมวค่ะ ลักษณะของแมวก็คือมีสี่ขา มีหาง มีขนนะคะ แมวก็จะกินปลาแล้วก็อาหารเม็ดเป็นอาหารค่ะ อาศัยอยู่ในบ้านร่วมกันกับคนนั่นเองนะคะเด็กๆ สัตว์ที่เลี้ยงไว้ดูเล่นตัวต่อไปก็คือปลานั่นเองค่ะ ลักษณะของปลานะคะก็คือจะมีครีบ มีเกล็ด หายใจทางเหงือกนะคะเด็กๆ แล้วก็อาหารของปลาก็คือจะกินพืชที่อยู่ในน้ำหรืออาหารเม็ดค่ะ อาศัยอยู่ในน้ำนะคะ ไปดูสัตว์ประเภทต่อไปคือสัตว์ที่เลี้ยงไว้เพื่อเป็นอาหารนะคะ อย่างเช่นหมูค่ะ ลักษณะของหมูนะคะก็จะมีสี่ขา มีเท้าเป็นกีบคู่นะคะอาหารของหมูก็อย่างเช่นรำข้าวแล้วก็ผักต่างๆค่ะ หมูก็จะอาศัยอยู่ในเล้าหมูนั่นเองนะคะ ตัวต่อไปนั่นก็คือไก่ค่ะ ไก่ก็เลี้ยงไว้เป็นอาหารเช่นกันนะคะ ลักษณะของไก่ก็จะมีสองขา มีปีก มีหงอน ไก่ก็จะกินข้าวเปลือกแล้วก็ธัญพืชนะคะ อาศัยอยู่ในเล้าไก่นั่นเองค่ะ ต่อไปเราไปเล่นเกมกันดีกว่าค่ะ ชื่อว่าเกมทายซิอะไรเอ่ย เด็กๆพร้อมไหมคะ ถ้าพร้อมไปดูตัวแรกเลยค่ะ อะไรเอ่ย เสียงร้องเมียวเมียว มีขนปุยปุย ชอบออดอ้อน เด็กๆลองช่วยกันคิดสิคะว่าตัวอะไรนะ คำตอบก็คือ แมวนั่นเองค่ะ หรือภาษาอังกฤษอ่านว่า cat มีตัว C A T cat แปลว่าแมวค่ะ ตัวต่อไปนะคะ อะไรเอ่ย เสียงเห่าห้องห้อง เลี้ยงไว้เฝ้าบ้าน เด็กๆลองช่วยกันคิดสิคะว่าตัวอะไรนะ คำตอบก็คือ สุนัขนั่นเองค่ะ หรือภาษาอังกฤษอ่านว่า dog มีตัว D O G dog แปลว่าสุนัขค่ะ ต่อไปเราไปทำศิลปะสร้างสรรค์การปั้นดินน้ำมันเป็นรูปสัตว์ดีกว่าค่ะเด็กๆ พร้อมกันไหมคะ ถ้าพร้อมไปดูวิธีทำกันเลยค่ะ ไปดูอุปกรณ์ที่ใช้กันเลยนะคะ อุปกรณ์ที่ใช้ก็จะมีดินน้ำมันและจานกระดาษค่ะ วันนี้เราจะปั้นเป็นรูปปลานะคะเด็กๆ ปลาอาศัยอยู่ในน้ำใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นครูฟางก็จะปั้นเป็นรูปสายน้ำก่อนค่ะ โดยการปั้นให้เป็นเส้นยาวๆแบบนี้นะคะ จำนวน3เส้นด้วยกันค่ะ จากนั้นเราก็ปั้นตัวปลาค่ะ โดยการนำดินน้ำมันสีส้มนะคะ มาปั้นให้เป็นลักษณะแบนๆแบบนี้ค่ะ แล้วก็ทำ ครีบปลาและหางปลาค่ะ แล้วนำดินน้ำมันสีดำนะคะ มาปั้นเป็นก้อนกลมๆเล็กๆค่ะ เพื่อทำเป็นตาของปลาค่ะ แล้วใช้ดินน้ำมันสีเหลืองนะคะ ปั้นเป็นก้อนกลมๆเล็กๆ เพื่อทำเป็นเกล็ดปลาให้ทั่วตัวค่ะ เสร็จแล้วค่ะเด็กๆเราก็จะได้รูปปลาแสนสวยค่ะ เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆสนุกกันไหมคะวันนี้ได้ความรู้กันไปเยอะแยะเลยนะคะอย่าลืมไปทำใบงานทำกิจกรรมแล้วส่งรูปสวยๆมาให้คุณครูฟังด้วยนะคะบ๊ายบายค่ะ